เราก็จะมีลูกกลิ้งหมุนหมุนแบบนี้
ชื้อแล้วก็เอาตัวเนี้ยออกมาได้เลย
อืม นวดแรงขึ้น ส่วนการทำงานของถุงลมอะไรเงี้ย อันนี้ค่อนข้างชอบเลยส่วนตัว เพื่อที่จะได้เป็นการ อุ๊ย มีนวดตรงนี้มาด้วย สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel มี่มอค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมารีวิวเครื่องนวดฝ่าเท้าและนวดขากันค่ะ เย้ ซึ่งตัวที่เราจะมารีวิวกันวันนี้นะคะ ก็คือเครื่องนวดเท้านี่สีน้ำตาลอันนี้นะคะ ของยี่ห้อ XUTI ถ้าทุกคนจำได้นะคะ ก็เราจะเคยรีวิวเก้าอี้นวดที่เป็นตัวใหญ่ๆเลยที่บ้านนะคะ ก็อันนี้ก็จะเป็นของยี่ห้อเดียวกันแบรนด์เดียวกันเลย ซึ่งตัวนี้คือเครื่องนวดเฉพาะขาและฝ่าเท้า
Okay.
ตัวนี้นะคะก็คือรุ่น เอ็ม เอส จี ศูนย์ หนึ่ง ค่ะ ของยี่ห้อ XUTI นะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองดูกันค่ะว่าใช้งานเครื่องนวดขาตัวนี้แล้วเนี่ยจะเป็นยังไงกันบ้าง ซึ่งเครื่องนวดตัวนี้นะคะ ตัวจุดเด่นของเขาเลยเนี่ยเขาก็คือจะสามารถนวดได้ทั้งแบบมีถุงลมแล้วก็มีลูกกลิ้งเนาะ แล้วก็จะมีให้ความร้อนได้ด้วยค่ะ แล้วนอกจากนั้นนะคะ ตัวเครื่องตรงนี้เนี่ยเขามีความสูงถึง ห้าสิบ เซนติเมตรซึ่งจะทำให้นวดขึ้นมาถึงบนขาเราเนี่ยได้แน่นอน เดี๋ยวเราจะไปลองดูกันค่ะว่าพอเป็นคนตัวเล็กอย่างนี้แล้วนะคะ เรานั่งลงไปแล้วเนี่ยมันจะเป็นยังไงกันบ้าง แล้วก็เครื่องนี้นะคะ สามารถนวดแบบอัตโนมัติหรือว่าแบบแมนนวลที่เราเลือกเองก็ได้ ตัวโหมดอัตโนมัติเนี่ยเขาก็จะมีให้ทั้งหมด สาม โหมดนะคะก็เดี๋ยวเราจะไปลองดูตอนใช้งานกันนะคะ
Okay.
ว่าแต่ละโหมดนี้มันมีอะไรกันบ้าง แล้วก็เป็นยังไงกันบ้างค่ะ ก่อนอื่นเดี๋ยวเราจะมาดูรอบๆตัวเครื่องกันก่อนค่ะ ตัวนี้นะคะก็จะมีสีน้ำตาลเป็นแบบนี้เลย เขาบอกว่าเป็นสีน้ำตาลที่หรูหรานะคะทุกคน ตามคอนเซ็ปต์ของ XUTI เขาเลยค่ะ ข้างๆนะคะ เขาก็จะมีนี่แบบนี้มาให้ เอาไว้ให้เรายก เวลาเคลื่อนย้ายเนี่ยจะได้สะดวก ปิ๊งนี่ แล้วก็การติดตั้งใช้งานนะคะ ง่ายมากๆ ก็คือยกตัวเครื่องออกมา ออกมาเป็นแบบนี้เลยนะคะ ไม่ต้องทำอะไร แล้วก็
Okay.
ที่เสียบสาย power เนี่ยเขาจะอยู่ด้านหลังตรงนี้ ซึ่งสายนะคะก็จะเป็นแบบนี้ แล้วก็เนี่ยถ้าดูก็จะเป็นคล้ายๆสายแบบที่ใช้ชาร์จแบตโน้ตบุ๊กอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นแบบนี้เลย วิธีใช้ก็คือเสียบเข้าไป ปิ๊ง เสร็จเรียบร้อยค่ะ ก็สามารถที่จะไปเริ่มใช้งานกันได้
Okay.
ส่วนหัวอะแดปเตอร์อีกฝั่งหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ ก็เสียบหัวกลมธรรมดาของบ้านเราเลย เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปลองใช้งานจริงกันเลยดีกว่าค่ะ ไปค่ะ แวบมาแล้วค่ะ เราก็มานั่งอยู่บนเครื่องนวดแล้วนะคะ เรียบร้อย ตอนนี้ก็คือสอดขาลงมาอย่างที่ทุกคนเห็นเลย ความสูงของตัวเครื่องนี้ก็คือสุดที่เข่าเราพอดีเลย มั่นใจได้ว่าเขาจะนวดขึ้นมาจนถึงข้างบนเข่าเลยนะคะ ตรงนี้ความสูง แล้วก็ตรงนี้ค่ะ พอนั่งลงมาแล้วเนี่ย เรารู้สึกเลยว่าข้างล่างเขาอ่ะจะมีตัวลูกกลิ้งอยู่หลายจุดเลยนะคะก็คือมีตรงฝ่าเท้าเนี่ยยื่นเท้าเข้าไปจะมีตรงฝ่าเท้าทั้งแผ่นเท้าเลย
Okay.
แล้วก็จะมีตรงที่เอาไว้นวดตรงส้นเท้าของเรานะคะ ตรงนี้ก็มีด้วยเหมือนกัน แล้วก็ตรงข้อเท้า แล้วก็อีกตรงนึงที่ชอบมากๆเลย จะมีอยู่ตรงนี้ค่ะ นี่ส่วนที่เป็นเอ่อไว้นวดน่องของเราด้วย แล้วก็จะมีพวกถุงลมนะคะ อยู่ข้างๆ เดี๋ยวจะมาลองใช้งานกันดีกว่า ใช้งานนะคะ ก็เริ่มต้นจากการกดปุ่ม power หนึ่งอัน ซึ่งอันนี้นะคะ โหมดที่เราเลือกมาหลังจากเปิดเนี่ย เป็นโหมดแรกก็คือ comfortable enjoyment ก็คือแบบว่านวดแบบสบายๆ happy อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็อีกโหมดหนึ่งที่เขามีอยู่ข้างๆกันเนี่ยก็คือ relief fatigue นะคะ อีกอันนึงเนี่ยก็คือ reduce pain พอเราเริ่มนวดตัวที่เป็น comfortable เนี่ยเขาจะมีถุงลมมาบีบตั้งแต่ตรงข้างบนฝ่าเท้าเราเลยนะคะ ด้านบนของเท้าแล้วก็มีหนีบหนีบเข้ามาตรงข้างๆของขาของเราเนี่ยด้วย นี่อันนี้คลายออกไปแล้วเราก็จะมีลูกกลิ้งหมุนหมุนแบบนี้ <laughs> หมุนแบบนี้อยู่ที่ใต้ฝ่าเท้าเราตลอดเวลาเลยซึ่งอันเนี้ยนะคะเราก็เขาจะไม่ว่าแรงมากเรารู้สึกกำลังสบายเลยเขาเพราะว่าเราเนี่ยเลือกความแบบว่าความแรงอยู่ที่ระดับปานกลางค่ะเขาจะมีอยู่ทั้งหมดสามระดับก็คือ weak middle แล้วก็ strong ตอนนี้เราใช้ตัวที่เป็น middle อยู่นะคะกำลังดีเนี่ยตอนนี้พอนวดไปสักพักนึงเนี่ยเขาจะมีตัวที่มาบีบตรงข้อเท้าเรา ตรงนี้ดีมากเลยเพราะว่าเป็นจุดที่เราจะชอบชอบปวดเมื่อยกันนะคะ เวลาที่เดินมากๆอะไรอย่างเงี้ยนี่ถ้าทุกคนสังเกตถุงลมพองออกมาแล้ว ตรงนี้เลย บีบแบบเหมือนเครื่องวัดความดัน แล้วก็ตัวนี้นะคะ เรามีเปิดทำความร้อนด้วยเนี่ยเขาจะมีให้เลือกตรงนี้ว่าเป็น heat ถ้าปิดก็คือมันก็จะปิดไปเลย แต่ถ้าเรากดเปิดเขาจะมีความร้อนออกมาตรงที่เท้าของเรานะคะ ออกมาตรงแบบว่าหลังส้นเท้าตรงนี้เป็นหลัก เดี๋ยวเราจะมาลองโหมดอีกโหมดหนึ่งกันเลยดีกว่าค่ะ เพื่อที่จะได้เป็นการ อุ๊ย มีนวดตรงนี้มาด้วย มีนวดน่องเข้ามาด้วยอ่ะ ดีอ่ะ ตรงนี้เราชอบปวดขามากเลยสำหรับผู้หญิงที่ใส่ส้นสูงเยอะๆหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ ตัวนี้ก็น่าจะช่วยได้ดีเลยที่จะทำให้เราได้นวดผ่อนคลายตัวน่องของเรานะคะ หรือว่าคนที่ออกกำลังกายเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยก็ก็โอเคเหมือนกัน เดี๋ยวลองนวดอีกโหมดนึงเปรียบเทียบกันนะคะ อ่ะ reduce pain มีถุงลมออกมาที่หลังเท้าก่อน แล้วก็มีการกดฝ่าเท้าที่แบบแรงขึ้น แรงแบบเน้นขึ้นนะคะ เมื่อกี้จะนวดแบบว่าหมุนหมุนไปเรื่อยๆอะไรอย่างงี้ใช่ไหมตรงนี้เหมือนมีกับมีหมุนแล้วก็มีเน้น มีหมุนแล้วก็มีเน้นขึ้นมาด้วยอุ้ยเขาเน้นเหมือนแบบว่าเน้นกดจุดอะไรอย่างเงี้ยมากกว่า ของเมื่อกี้จะเหมือนแบบว่านวดนวดคลึงคลึงไปเรื่อยๆ เปลี่ยนจุดไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
Okay.
เนี่ยเขาก็มีค้างไว้ด้วยค้างไว้แล้วเขาก็ปล่อย เหมือนเวลาใช้คนนวดที่นวดแบบกดแล้วก็ปล่อยกดแล้วก็ปล่อยไหนลองเปลี่ยนเป็น strong ดูซิว่าจะเจ็บหรือเปล่า อืม นวดแรงขึ้น <laughs> โอ้เอาเรื่องอยู่นะ โอเค แต่ว่าโอเคค่ะ ก็คือแรงขึ้นจริงเลย คือด้วยความที่เราเป็นคนนวดบ่อยด้วย อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกัน รู้สึกว่าโอเค ไม่ได้เจ็บนะคะทุกคน สบาย สบายดี แล้วก็มาอีกโหมดนึงนะคะ โหมดสุดท้ายที่เป็นโหมดอัตโนมัติ อันนี้ก็จะเป็น Relief Fatigue ซึ่งลองกดไปเปรียบเทียบกันดูว่าจะเป็นยังไงบ้าง ซึ่งก็รู้สึกว่ามันค่อนข้างที่จะตรงกับโหมดนี้ที่เขาทำมานะคะ มันเป็นโหมดของการที่จะลดความเมื่อยล้าอะไรเงี้ยค่ะ มันมันเขาจะนวดแบบไม่ได้รุนแรงมากเนี่ยขนาดเราเปิดแบบสตรองนะ เขาจะนวดแบบค่อยๆคลึงไปคลึงมาก็มีกดกดจุดค้างไว้บ้างแล้วก็ค่อยๆปล่อยอะไรเงี้ยค่ะ ถุงลมเขาก็จะไม่ได้ออกมาแบบแน่นรุนแรงขนาดกับตัว reduce pain ของเมื่อกี้นะคะ โอเคค่ะ ถือว่าโอเคเลยสำหรับสามโหมดนี้รู้สึกว่าค่อนข้างตรงกับชื่อที่เขาให้มานะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาลองตัวโหมดที่เป็นแมนนวลกันดู ลองกดดูซิ นี่พอเริ่มเปิดโหมดแมนนวลปุ๊บ อันนี้เหมือนจะเป็นถุงลมก่อนนะคะ กดไปหนึ่งทีเมื่อกี้เขาก็จะมีถุงลมออกมาเลย โดยที่ตัวลูกกลิ้งเนี่ยจะไม่ได้ทำงาน ตรงนี้จะมีถุงลมอย่างเดียว เขาไม่ได้มีแค่ถุง คือลูกกลิ้งเนี่ยเขาจะไม่ได้ทำงานสำหรับการกดโหมดแมนนวลครั้งที่หนึ่งนะคะ แต่ว่าตัวที่เป็นตัวกดข้างหลังน่องแล้วก็ตรงข้อเท้าเนี่ยเขาบีบเข้ามาด้วย ดีอ่ะ อันนี้ชอบ พอกดเป็นโหมดแบบนี้แล้วคือเขาก็จะมีถุงลมมาบีบบีบคลายๆ เหมือนมีคนมานวดเบาๆ โอเค เดี๋ยวเราลองไปกดแมนนวลอีกหนึ่งทีค่ะ ดูว่าจะเป็นไงบ้าง นี่เขาปล่อย อ่า ลูกกลิ้งทำงานเลย กดแมนนวลครั้งที่สองนะคะ อันนี้ก็อาจจะเป็นสำหรับบางคนนะคะ ที่อยากที่จะนวดแค่ฝ่าเท้าไม่ได้อยากโดนแบบว่านวดขาหรือว่าตรงน่องหรืออะไรไปด้วย ก็น่าจะชอบตรงโหมดนี้นะคะ เพราะว่าจะมีตรงนวดแค่ตรงฝ่าเท้าอย่างเดียวเลย ตรงนี้ก็เขาก็จะไม่ทำงานถุงลมก็จะถูกปิดออกไปค่ะ
Okay.
ส่วนความร้อนเนี่ยก็คือเลือกได้นะคะ ว่าจะเปิดหรือปิด ตอนนี้เปิดอยู่ก็รู้สึกอุ่นๆ ไม่ได้ร้อนจนแบบทนไม่ไหวเลยอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะอุ่นๆไปเรื่อยๆ รู้สึกว่าโอเคเลย ทำให้เรารู้สึกว่าเท้าเรารีแลกซ์ แล้วก็ทำให้เลือดของเราเนี่ยไหลเวียนได้ดีขึ้นด้วยนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ เมื่อกี้ที่เราไปลองใช้กันมานะคะ ก็รู้สึกว่าโอเคมากๆเลย เพราะว่าตอนนวดเนี่ยเราไม่ได้รู้สึกว่าเจ็บ หรือว่าตอนที่เราใส่ขาลงไปเนี่ย ปกติบางเครื่องเนี่ยเราจะรู้สึกเลยใช่ไหมคะว่าเหยียบลงไปแล้ว เอ๊ะ ลูกกลิ้งมันโผล่เข้ามาโดนเท้าเจ็บเลยอะไรเงี้ย แต่ตัวนี้เรารู้สึกว่าวางลงไปแล้ว เรารู้สึกถึงตัวลูกกลิ้งนะ แต่เราไม่รู้สึกว่ามันทำให้เราเจ็บหรืออะไรเลยนะคะ ส่วนการทำงานของถุงลมอะไรเงี้ย อันนี้ค่อนข้างชอบเลยส่วนตัวเพราะว่าเวลานวดเนี่ยเขาจะบีบเข้ามาแล้วมันไม่ได้แรงจนเกินไป ไม่รู้สึกว่าทำให้เลือดเราไม่วิ่งหรืออะไรอย่างเงี้ย มันทำให้เรารู้สึกว่าพอบีบๆคลายๆอย่างเงี้ยทำให้เรารู้สึกผ่อนคลายจริงๆนะคะ ซึ่งเครื่องนวดตัวนี้เนี่ยอย่างที่บอกไปนะคะว่าเขาจะมีระบบทำความร้อนด้วย ซึ่งอุณหภูมิของเขานะคะจะอยู่ที่ระดับประมาณ สิบถึงสี่สิบ องศาเซลเซียส ซึ่งมันกำลังดีเลย เพราะว่าเมื่อกี้เนี่ยลองไปแล้ว เราก็ไม่รู้สึกว่ามันร้อนจนเกินไปหรืออะไรเงี้ย รู้สึกว่ามันกำลังอุ่นๆ แล้วก็ทำให้เราเวลานวดแล้วมันรู้สึกรีแลกซ์ขึ้นจริงๆนะคะ อันนี้ แล้วก็เวลาที่เรากดเรื่องโหมดนวดเนี่ยนะคะ แต่ละอันเนี่ยเขาก็จะมีการนวดอยู่ที่ประมาณ สิบห้า นาที แล้วเขาก็จะตัดรอบไปนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเรานะคะอยากที่จะนวดต่อเนี่ย เราก็สามารถกดเปลี่ยนโหมดหรือว่าเลือกโหมดที่เราต้องการได้เลยนะคะ เพื่อนวดต่อไปเรื่อยๆเนาะ แล้วก็เครื่องนวดตัวนี้นะคะ ก็บอกว่ามาเป็นเทคโนโลยีใหม่เลย ซึ่งเป็นการผสมผสานแพทย์แผนจีนเข้ามาด้วย ตัวนี้ก็เลยทำให้รู้สึกว่านวดแล้วมีความผ่อนคลาย แล้วก็ถูกจุดมากยิ่งขึ้นเลยค่ะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครนะคะ ที่สนใจเครื่องนี้เนี่ย เราก็จะทิ้งรายละเอียดสินค้าไว้ที่ใต้คลิปนี้เหมือนเดิมเลยค่ะ ก็ถ้าเกิดว่าใครนะคะที่สนใจแล้วสั่งซื้อกับทางร้านของชูติไทยแลนด์เนี่ย ก็จะได้รับประกันไปถึง สอง ปีเลยค่ะ เครื่องนี้นะคะ ก็จะมีราคาอยู่ที่ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ซึ่งตอนนี้ก็จะมีโปรโมชั่นอยู่ด้วยเหลือ แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ ราคานี่ถือว่าอยู่ในระดับที่โอเคเลยนะคะสำหรับฟังก์ชันที่เราทำไปกันทั้งหมดนี้ แล้วก็เป็นการนวดที่เรารู้สึกว่ามันถูกจุดจริงๆด้วย ก็แนะนำทุกคนให้ไปลองดูกันได้ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะการนั่งของคนที่มีส่วนสูงเยอะหน่อย
ร้อยแปดสิบได้
<laughs> ใช
ก็จะประมาณนี้นะ
่
แล้วแต่เบาะด้วยเบาะของเรามันหยุมอ่ะ มันไม่ใช่เบาะแบบว่าแข็งๆ reduce pain แล้วกัน นี่ถุงลมมาก่อนเลย <laughs> ถุงลมมาเสร็จแล้วก็ลูกกลิ้งต่อเลย เหมือนกับว่าบีบไม่ให้เราไปไหนเสร็จแล้วก็จะกระจี้เรารัวๆ ไม่ใช่ไม่ใช่ อันนี้แล้วแต่คนด้วยนะ ถ้าเกิดว่าใครบ้าจี้หน่อยก็ลองดูกันก่อนได้ แต่ของเราเนี่ยก็ไม่มีปัญหาอะไร นี่ค่อนข้างสบายเลยจังหวะนี้ โอเค เรียบร้อย เออ แล้วก็ตรงนี้ที่มันเป็นซิปมาใช่ไหมพอเขาให้ถอดไปซักได้นะครับผม ไอตัวด้านนอกเนี่ย มันจะเป็นตีนตุ๊กแกนะ ถ้าเกิดว่าเราถอดออกมาแล้วอะถอดออกมาได้แบบนี้เลยนะ ชืบแล้วก็เอาตัวเนี้ยออกมาได้เลย เพราะมันเป็นตีนตุ๊กแกเนาะ ถ้าเกิดว่าเราจะเอาออกไปซักเนี่ย ก็ง่ายๆนะครับผม
ก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่กดไลค์เป็นกำลังใจให้กับพวกเรา แล้วก็อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะคะ ไว้รอติดตามคลิปใหม่ๆจากพวกเราด้วยค่ะ วันนี้ไปแล้วไปนวดเท้าต่อค่ะ บ๊ายบาย